พรรคคอมมิวนิสต์จีนกำลังดำเนินการอย่างรุนแรงกับผลิตภัณฑ์เงินฝากออนไลน์ที่แพลตฟอร์มอย่าง Ant Group ของแจ็คหม่านำเสนอ ทำให้เงินฝาก เก้า ล้านล้านบาทของชาวจีน หนึ่งร้อย ล้านคนได้รับผลกระทบ มันเป็นความพยายามของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ต้องการควบคุมภาคการเงินอย่างเข้มงวด นักวิเคราะห์ท่านหนึ่งได้ให้ความเห็นกับเราว่าพรรคคอมมิวนิสต์กังวลเรื่องอะไร ชาวจีนจำนวนมากหันมาใช้สมาร์ทโฟนเพื่อช่วยออมเงิน โดยความช่วยเหลือจากแพลตฟอร์มทางการเงินหลายเจ้า พวกเขาสามารถซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อออมเงินจากธนาคารขนาดเล็กในท้องถิ่นได้ ซึ่งมักจะให้ผลตอบแทนดีกว่าธนาคารแห่งชาติที่รัฐเป็นเจ้าของ แต่ตอนนี้พรรคคอมมิวนิสต์จีนบอกว่าต้องหยุดเรื่องแบบนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม แพลตฟอร์มทางการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารขนาดใหญ่เกือบทั้งหมด ได้ลบการบริการออมเงินแบบให้ผลตอบแทนออกจากแอปของพวกเขาซึ่งส่งผลกระทบต่อเงินฝาก เก้า ล้านล้านบาทของชาวจีน หนึ่งร้อย ล้านคน เจ้าหน้าที่กำลังขอให้ธนาคารเข้าควบคุมเงินฝากเหล่านั้น ชินเผิง นักวิเคราะห์ข่าวจีนกล่าวว่า หนึ่งในเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการทำแบบนี้ คือเพื่อปกป้องธนาคารแห่งชาติที่รัฐเป็นเจ้าของ แพลตฟอร์มทางการเงินส่วนใหญ่ ดำเนินการร่วมกับธนาคารขนาดเล็กในท้องถิ่น ซึ่งได้ดึงดูดเงินฝากจากพื้นที่อื่นๆของประเทศด้วย เพราะธนาคารเหล่านี้ไม่ต้องมีสถานที่ตั้งจริง
那么带来的结果呢，就是小地区银行。
ด้วยเหตุนี้ธนาคารขนาดเล็กในท้องถิ่นจึงมีมูลค่าสินทรัพย์จำนวนมาก และขีดความสามารถในการแข่งขันอาจจะสูงกว่าธนาคารขนาดใหญ่ด้วยซ้ำ มันกดดันธนาคารแห่งชาติมาก โดยทั่วไปแล้วรัฐเป็นเจ้าของธนาคารแห่งชาติทุกแห่ง และพวกเขาเท่านั้นที่มีใบอนุญาตดำเนินการในระดับประเทศ ความเข้าใจของผมคือทางการจีนพยายามปกป้องธนาคารขนาดใหญ่ เพื่อให้เค้าโครงทางการเงินหรือระบบธนาคารแห่งชาติไม่ถูกทำลาย
ตามข้อมูลจากหน่วยงานกำกับดูแล ธนาคารขนาดเล็กบางแห่งต้องพึ่งพาแพลตฟอร์มออนไลน์เหล่านี้ เมื่อปลายปีที่แล้ว หน่วยงานกำกับดูแลด้านการเงินระบุว่าการเป็นพันธมิตรแบบนี้ผิดกฎหมาย พวกเขายังเตือนธนาคารท้องถิ่นขนาดเล็กและขนาดกลาง ไม่ให้ดำเนินการนอกพื้นที่ของตัวเองด้วย ชินได้ชี้ให้เห็นถึงแรงจูงใจที่เป็นไปได้อีกอย่างหนึ่ง คือทางการจีนอาจต้องการรวบรวมข้อมูลผ่านแพลตฟอร์มทางการเงินเหล่านี้
一些我们叫储户的信息啊，或者
เพื่อได้ข้อมูลเพิ่มในส่วนของลูกค้าธนาคาร ข้อมูลธุรกรรม และข้อมูลสำคัญอื่นๆ เราพบว่าทางการจีนสั่งให้ Ant Group ปรับโครงสร้างใหม่ ในไม่ช้ามันจะกลายเป็นบริษัททางการเงินที่ธนาคารกลางจีนดูแล ด้วยวิธีนี้ข้อมูลของบริษัททั้งหมด ทุกๆธุรกรรมทางการเงิน และข้อมูลของผู้ใช้ได้ถูกส่งไปยังพรรคคอมมิวนิสต์จีน
交给他们手里边。
พรรคคอมมิวนิสต์บอกว่าจะเพิ่มการกำกับดูแลให้เข้มงวดขึ้นอีกในอนาคต